บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตากรุณาปราณีเสมอ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขจงประสบแด่ทุกๆท่าน ดิฉันจะขอแนะนำท่านประธานจัดงานของมูลนิธิสันติชนบนเขายายเที่ยง คือคุณสแลมีมูซอ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
เชิญค่ะ
ก็ในขณะนี้นะครับก็โรงเรียนสันติชนฮานิฟีดาบ้านเขายายเที่ยงนะครับกำลังรับสมัครนักเรียนนะครับในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะครับในการจัดการเรียนการสอนภาคสามัญซึ่งการจัดการเรียนการสอนภาคสามัญนี้นะครับก็จะเน้นในเรื่องของการเรียน แบบบูรณาการโดยที่นักเรียนทุกๆคนนะครับจะได้เรียนการวิจัยในรูปแบบของการอยู่ในป่า
อือฮึ
นะครับแล้วก็จะ ดำเนินการจัดการเรียนการสอนนะครับตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยครับ
ค่ะ การที่จะมีนักเรียนไปสมัครเนี่ย
ครับ ครับ
เราจะรับนักเรียนอย่างไรบ้าง
ครับก็ ในโอกาสนี้เนี่ยถือเป็นโอกาสดีมากเราได้ รับนักเรียนทุกเชื้อชาติศาสนานะครับแล้วก็จะเป็น
ค่ะ
ลูกหลานที่เป็นพี่น้องที่ มีฐานะหรือว่าฐานะที่ต่ำก็ตามแต่เถอะครับทางโรงเรียนสันติชนก็ยินดีนะครับต้อนรับแล้วก็รับสมัครนักเรียนเหล่านี้ด้วยนะครับ
ก็หมายถึงว่า
ครับ
เราจะมีการให้นักเรียนได้เรียนฟรี
ครับใช่ครับ
โดยเฉพาะเด็กกำพร้าผู้ยากไร้เด็กด้อยโอกาส
ครับ ครับ
เราให้โดยไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนา
ถูกต้องครับใช่ครับ
เพราะว่าเราอยู่ในประเทศไทย
ครับ
และมีองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นองค์ศาสนูปถัมภกทุกศาสนา
ครับมาชาอัลลอฮ์
และท่านศาสดามุฮัมมัดก็ได้บอกกล่าวไว้ว่า
ครับศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
การ เราเกิดมาเป็นมนุษย์ร่วมโลกเดียวกัน เราก็เปรียบเสมือนเป็นพี่น้องกัน
ครับใช่ครับ
นะคะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ครับ
ทางอิสลามเนี่ย ไม่ได้ว่า ให้สอนให้ช่วยเหลือหรือสอนเฉพาะพวกมุสลิมเท่านั้น
ครับ
เราจะให้ความช่วยเหลือแก่ ศาสนิกอื่นด้วย
ครับ
เพียงแต่ว่า พิธีกรรมต่างๆของศาสนิกอื่นเราทำไม่ได้ การจะให้บริจาคการทำช่วยเหลือการให้อาหารการให้เครื่องนุ่งห่มเราช่วยได้ทุกอย่าง
ครับ
นะคะ
ครับ
และดิฉันก็ เห็นสมควรอย่างยิ่งที่ มูลนิธิสันติชนจะไปทำโรงเรียนบนเขายายเที่ยง
ครับ
เพราะว่าแถวนั้นน่ะเด็กจะได้ไม่ต้องลงไปเรียนข้างล่าง
ครับอินชาอัลลอฮ์
แล้วมันจะเป็นการสะดวกมากกับเด็กที่อยู่ข้างบนนั้น
ครับใช่ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็เด็กทางอีสานก็อาจจะมาอินชาอัลลอฮ์มาสมัครเรียนนะคะ
อินชาอัลลอฮ์ครับ ครับอินชาอัลลอฮ์ครับ
ค่ะ แล้วก็คิดว่า การจัดการสร้างโรงเรียนเนี่ยมันจะมีประโยชน์มาก
ครับ
แล้วก็แสดงให้เห็นว่า ข้างบนเขายายเที่ยงเนี่ยนะคะมีทั้งไทยพุทธไทยมุสลิมแต่อยู่กันมาอย่างมีความสุข
ครับ ครับอยู่กันแบบพี่น้องจริงๆใช่ครับ
นะคะ ใช่ ใช่
ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีว่าโรงเรียนเนี่ยเรากำลังจะดำเนินนะครับเปิดการเรียนการสอนในปีการศึกษา 2565 ก็ขอน้อมเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับนะทั้ง ผู้ที่เป็นผู้ปกครองนะครับจะส่งบุตรหลานเรียนโรงเรียนสันติชนฮานิฟิดาหรือว่าผู้ที่จะสนับสนุนในส่วนของการก่อสร้างอาคารเรียนหรือสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับนักเรียนผู้ด้อยโอกาสหรือว่าเด็กกำพร้าก็ ขอเรียนเชิญทุกๆท่านครับ
และการอยู่ร่วมกันเนี่ยนะคะมันก็เป็นการที่สร้างมิตรภาพอันดีซึ่งเรามีมากันตั้งแต่สมัย นานมากแล้วนะคะทั้งไทยพุทธไทยมุสลิมเนี่ยอยู่ใกล้กันจะไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติไหนอยู่ในประเทศไทยเราก็มีความรักซึ่งกันและกันตลอดมา
ครับ ครับมาชาอัลลอฮ์ครับก็สุดท้ายนี้คงจะต้องขอ ฝากโรงเรียนสันติชนไว้ในดุอาของทุกๆท่านนะครับวันนี้ มีอะไรที่จะฝากจากท่านประธานมูลนิธิอีกไหมครับกับการ พัฒนาสังคมกับการให้การอุปถัมภ์ค้ำจุนผู้ยากไร้เด็กกำพร้าครับ
ก็คิดว่าทำดีแล้วนะคะที่เป็นโครงการที่ว่า
ครับ
เรามีทั้งเด็กถ้าเด็กที่มีสตางค์เราก็ขอให้มาเสียค่าเทอมโดยไม่คิดแพง แล้วก็ เด็กที่ด้อยโอกาสเด็กที่ เป็นเด็กกำพร้าผู้ยากไร้ทางมูลนิธิสันติชนก็ได้จัดเป็นทุนให้เรียน ฟรีนะคะ
ครับอินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์ครับ
ค่ะดิฉันก็ขอ ให้ทุกๆท่านนะคะช่วยกันร่วมบริจาคการสร้างโรงเรียนในครั้งนี้
ครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับไปร่วมงานวันเสาร์ที่ 5 และวันอาทิตย์ที่ 6 กุมภาพันธ์ 2565 งานนี้นะครับมีพิธีการเปิดป้ายนะครับโรงเรียนสันติชนฮานิฟิดาโดยพระท่านจุฬาราชมนตรีนะครับและในงานยังมีกิจกรรมอีกมากมาย ในนามของคณะกรรมการจัดงานขอเรียนเชิญทุกๆท่านด้วยความยินดีนะครับวันนี้คงจะต้องจากลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์